มีเหตุจำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ น้องไม่เคยห่างแม่เลย ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะบอกเขายังไง คิดว่าไม่ต่ำกว่า3 ปีอะค่ะ
โอ้
ใช่
ไม่นานจังแล้วเราลูกไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้จนกว่าเราจะมั่นคงอะค่ะ ไปแบบนั้นอะจะมีผลกับจิตใจอะไรเขายังไง
มีอยู่แล้วค่ะ
เกริ่นๆเขาไว้ว่า น้องเอวา หม่ามี้จะไปทำงานนะคะ หนูไปอยู่กับน้าเกดอยู่กับน้ำลินเนาะ เขาก็บอกโอเคค่ะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าโอเคเขาเนี่ยจะเข้าใจมากแค่ไหน <chuckles>
บอกเขาก่อนล่วงหน้าเลยว่าเราจะไม่ได้นอนด้วยกันนะหลังจากนี้หนูต้องนอนกับใครหม่าม้ารักหนูนะแล้วการที่หม่าม้าไปตรงนี้กับเรื่องความรักเนี่ยหม่าม้ายังรักหนูเท่าเดิมและรักมากด้วยและหม่าม้าน่าจะคิดถึงหนูด้วย
เขาก็เริ่มพูดขึ้นมาแล้ว อยากไปหาน้ำลิน อยากไปหาน้าเกดที่ว่าเราจะเอาเขาไปอยู่ด้วยอะค่ะ
แม่ แม่ฟังแม่ฟังอย่าหาชั่วโมงอย่าน้ำเงินนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมามีพาไปนะคะ ก็บอกโอเคค่ะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะคุณแม่
คำที่เขาพูดอ่ะ เขาจะเข้าใจจริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ยนะเกด
หนูอยากหานาเกตมากๆเลยสะท้อนอารมณ์ให้เก่งๆเพิ่มขึ้นหน่อยค่ะวันหนึ่งที่เขาแบบคิดถึงมาม่าคิดถึงความคิดถึงมาม่าเนี่ยเขาจะได้รู้จักว่าคิดถึงมันเป็นยังไงเวลาอยากไป
น้ำเมา
ค่ะ
รู้สึกยังไงนะเวลาคิดถึงนาเกตรู้สึกยังไงนะ
อือหือ
อย่างเงี้ยสอนเรื่องพวกนี้เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะจังหวะที่เราไปอยู่ไกลแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าหม่าม้าก็คิดถึงหนูเขาจะได้รู้ว่าความคิดถึงมันเป็นแบบเดียวกันกับที่ฉันคิดถึงเธอนั่นแหละเขาจะได้รู้ว่าอ๋อแม่ก็คิดถึงเขาแบบเดียวกันมันเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องห่างแต่สิ่งที่เราจะรับมือกับตอนที่ห่างไงเริ่มสอนเรื่องเดือนได้เลยค่ะเตรียมไว้ว่าถ้าถึงตรงนั้นเดือนนี้เดือนอะไรและถ้าเขาคิดถึงเวลาเราโทรหาเขาเราจะได้บอกเขาว่าอีกกี่เดือนเพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันคุณแม่ไม่เคยเตรียมดังนั้นจังหวะที่เขาต้องเจอมันก็อ๋องเลยทีนี้บางทีเราคิดถึงลูกคิดถึงลูกมากเลยตอนนี้ความคิดถึงนี้มันคิดถึงลูกมากๆเข้าใจอารมณ์ตัวเองด้วยเหมือนกันจังหวะนั้นเราก็ต้องสอนให้ลูกเราเข้าใจอารมณ์เหล่านี้เหมือนกันฟังดีๆนะวันหนึ่งที่เขาโตพอเขาจะได้รู้ในสิ่งที่แม่เคยพูดย้ำๆย้ำๆย้ำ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 อ่ะเขาจะก้องอยู่ในหูอ่ะเราทำมาดีอ่ะวันหนึ่งที่เขาเริ่มโตแล้วเขามีวุฒิภาวะมากพอที่จะคิดได้เราไม่รู้ว่าวันไหนเด็ก8ขวบก็คิดได้เหมือนกันนะคนเรามันรู้เวลารอมันก็ค่อยๆรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆมันไม่ใช่รออย่างไม่มีปลายทางแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนอ่ะเขาจะยิ่งแย่กว่าเดิมจังหวะที่เราอยู่ที่นู่นเราต้องคอนเน็กกับเขาทุกวันอย่างเงี้ยช่วงนี้หนูอดใจรอหน่อยนะอดทนนะคะหม่าม้าก็อดทนสอนความอดทนเขาจะได้เรียนรู้ความอดทนไม่ได้เรียนรู้ความแม่ทิ้งกู
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ กลัวกลัวมากเลยกับคำนี้
ดังนั้นอันนั้นมันไม่ใช่ความจริงถูกไหมล่ะแต่มันเป็นความจริงส่วนหนึ่งที่เด็กเขาเข้าใจไงก็คุณทิ้งจริงๆปะก็ทิ้งไงความหมายของเขาก็คือแตกออกจากกันก็คือเหมือนทิ้งไงดังนั้นเราก็ต้องขยายให้มันชัดว่าแบบเราจากกันเหมือนกับว่าหนูไปโรงเรียนแต่ตอนนี้มันอาจจะนานหน่อยจังหวะเมื่อกี้ที่นิกกี้ได้ยินคืออยากไปอยากไปเดี๋ยวมาม่าพาไปเย่เย่ได้ไปได้ไปได้ไปแต่ไม่เคยเรียนรู้ความอดทนรอสักนิดเลยจังหวะที่คุณไปเขาไม่เคยฝึกอยากไปหาณเกตมากเลยรอหน่อยนะ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน เราจะไปตอนเช้าในวันพรุ่งนี้รอนะคะ อยากไปมากๆเลย รอนะ รอนะ เด็กเขาจะได้เรียนรู้การรอคอย แล้วเขาจะเอาไปใช้กับเรื่องอื่น ความอยากได้ดั่งใจ ความเอาแต่ใจมันจะลดลงจากการที่เขาเห็นอารมณ์ตัวเอง นึกจินตนาการหน้าณเกดไว้ก่อนนะ ฝึกให้เขาแบบนึกรีมายเรื่องราวเก่าๆก็ได้ ให้เขาแบบคิดถึง ความคิดถึงมันเราคิดถึงได้ลูก อยู่ตรงนี้แต่ตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันก็สามารถคิดถึงได้ ถ้าเราสอนเขาแบบนี้เขาจะได้เข้าใจว่าแม่ไม่ได้เคยหายไปไหน เดี๋ยวแม่จะมารออยู่เหมือนกัน
ค่ะ